ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส นะคะ ในตอนนี้ อี พี สี่สิบสอง นะคะ เราจะคุยเรื่องของธาตุในโหราศาสตร์ที่มีความสำคัญเรื่องของการพยากรณ์ในการเอาธาตุไปประกอบเพื่อการพยากรณ์ ไม่ว่าท่านจะเรียนโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล หรือโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็ตามนะคะ เรื่องธาตุในโหราศาสตร์นั้นมีความสำคัญและเป็นพื้นฐานในเรื่องของโหราศาสตร์ที่จะทำให้ท่านที่เรียนรู้สามารถนำไปใช้ประกอบการพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ ทีนี้ธาตุในทางโหราศาสตร์นั้นจะประกอบด้วยสี่ธาตุใหญ่ๆนะคะ คือธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม และก็ธาตุน้ำนะคะ ดังนั้นในการประกอบเรื่องของธาตุเข้าไปนะคะ จะทำให้ท่านได้เรียนรู้ข้อกำหนดเรื่องธาตุ แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการพยากรณ์ ดิฉันขอสรุปเรื่องธาตุทั้งสี่ธาตุที่เราแบ่งจาก สิบสอง ราศีเอาไว้นะคะ โดยในแต่ละธาตุนั้นจะมีราศีที่เป็นองค์ประกอบหรือว่าครองธาตุต่างๆอยู่สามราศีนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเรียนโหราศาสตร์เราต้องท่องธาตุเรียงลำดับดังนี้นะคะ ก็ให้ท่องว่า ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำ ถ้าธาตุถ้าท่านท่องได้แบบนี้นะคะ เวลาเราลงธาตุลงไปในช่องของราศีท่านจะไม่มีความว่าผิดพลาดนะคะ พยายามท่องให้ได้แบบนี้นะคะ ไฟดินลมน้ำ ธาตุไฟนะคะ จะคือครองราศีแม่ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู นี่คือธาตุไฟนะคะ โดยที่มีราศีเมษเป็นแม่ธาตุไฟ ราศีธาตุดินนะคะ ครองราครองด้วยราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมกร โดยที่ราศีมกรเป็นราศีแม่ธาตุดินนะคะ ธาตุลม ครองราศีมิถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ โดยที่ราศีตุลนั้นเป็นแม่ธาตุลม ราศีธาตุน้ำนะคะ ประกอบไปด้วยราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ดังนั้นแม่ธาตุน้ำคือราศีกรกฎ เราจะต้องจำว่าราศีใดเป็นแม่ธาตุ ทำให้เรามองเห็นเรื่องของคุณะของราศีนะคะ เห็นไหมคะว่าการเข้าใจหรือการ ฝึกท่องจำเมื่อเราเริ่มเรียนหลักโหราศาสตร์แล้ว พอเราจำเสร็จเราเข้าใจเราจะเชื่อมโยงทุกๆอย่างหลังจากที่เราเรียนในแต่ละหัวข้อไปจะส่งผลให้เราพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวทีมงานก็จะขึ้นรูปธาตุทั้งสี่ประจำสิบสองราศีให้นะคะ ท่านก็เห็นภาพแล้วท่านจะนึกออกเลยว่าทำไมดิฉันให้ท่องว่าไฟดินลมน้ำเรียงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ดังนั้น การนำเรื่องธาตุเนี่ยมาประกอบการพยากรณ์อาจารย์วรเชษฐ์ติยเกษมท่านย้ำมากเลย เพราะว่าธาตุถือว่าเป็นข้อกำหนดที่สำคัญนะคะนำมาประกอบการอ่านดวงชะตาทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านดวงชนิดใดก็ตาม ไม่ว่าดวงกำเนิดดวงจร หรือว่าดวงจรอายุไขนะคะ ทั้งนี้นะคะจะเห็นได้ว่าใครที่ศึกษาตำราโหราศาสตร์โบราณนะคะ ครูโหรมักจะวางแนวทางเรื่องนี้เอาไว้ให้เราประกอบการศึกษาและค้นคว้าต่อยอดเรื่องของธาตุอย่างจริงจัง ดังนั้นใน อี พี สี่สิบสอง นะคะ เราขอมุ่งเน้นเรื่องของการนำความรู้เรื่องของธาตุไปประกอบในการพยากรณ์นะคะ ทั้งนี้ เรื่องของธาตุนั้นนำมาจากหลักธรรมชาติที่ประกอบไปด้วย เรื่องของธาตุไฟธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำไม่เพียงแต่ประกอบอยู่ในธรรมชาตินะคะ ยังประกอบเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของคน ดังนั้นธาตุทั้งสี่นะคะ ก็จะเป็นวัฏจักรที่จะมีการหมุนเวียนแปลจากธาตุหนึ่งไปอีกธาตุหนึ่งนะคะ ดังนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธาตุนั้น เรายังจะต้องรู้ว่าในแต่ละราศีนั้นครองด้วยธาตุอะไร นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะคะ ในธรรมชาติของราศียังมีดาวเกษตรประจำราศี พอนึกภาพออกไหมคะ เช่นเรานึกถึงราศีเมษ ให้เรานึกถึงว่าราศีเมษนั้นเป็นราศีธาตุไฟแล้วมีดาวอังคารเป็นดาวเกษตรนะคะ ให้เข้าใจอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่า ดาวอังคารจะต้องเป็นดาวธาตุไฟอย่าเข้าใจผิดนะคะ เวลาเรียนโหราศาสตร์ให้จำแนกแยกแยะทีละเรื่องนะคะ ตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องของธาตุที่ไปถูกกำกับอยู่ในราศี ดังนั้น เมื่อมีดาวดวงใดมาสถิตที่ราศีนั้นๆ ยกตัวอย่าง เมื่อมี ดวงอาทิตย์มาสถิตที่ราศีเมษ ดังนั้นดวงอาทิตย์จะได้รับอิทธิพลของราศีเมษในการประกอบความหมายของราศีเมษเอง แล้วยังประกอบความหมายของราศีเมษที่มีคุณสมบัติหรือมีธาตุไฟเป็นองค์ประกอบ เห็นหรือยังคะ ดังนั้นเวลาที่เราพยากรณ์นั้นเราจะต้องพิจารณาว่า ในราศีที่มีธาตุไฟครองนั้นมีดาวอะไรสถิตบ้างนั่นคือประเด็นที่หนึ่งถูกไหมคะถ้ามีดาวมากกว่าหนึ่งดวงก็ผสมความหมายของดาวเหล่านั้นไปตามหลักเกณฑ์เพียงแต่ว่าเราจะต้องบวกความหมายของธาตุไฟรวมเข้ามาด้วย นะคะทีนี้ถ้าเรามอง ประเด็นถัดไปเมื่อเราตั้งเรือนชะตาเราจะเห็นได้ว่า ดิฉันขอยกตัวอย่างนะคะถ้าถ้าเรือนที่ เรือนชะตาที่เราตั้งไม่ว่าคุณจะเรียนโหราศาสตร์แบบใดก็ตามเรือนนั้นตรงกับราศีใดนะคะบางครั้งอาจจะตรงกับราศีใดเพียงราศีหนึ่งแต่ในกรณีโหราศาสตร์สากลนั้นอาจจะตรงกับสองราศีก็ได้เนื่องจากว่าเป็นการตั้งเรือนแบบเรือนไม่เท่านะคะดังนั้นเวลาที่เราพยากรณ์ดวงชะตาในส่วนหัวเรื่องของเรือนชะตาคุณก็อย่าลืมที่จะต้องรู้ว่าในเรือนชะตานั้นตรงกับราศีใดนะคะแล้วมีธาตุใดครองขอยกตัวอย่างนะคะเช่นถ้าเรากำลังพิจารณาเรื่องของการเงิน ให้มองเรือนชะตาว่าเป็นเรือนชะตาที่สองแล้วหากเรือนชะตาที่สองนั้นตรงกับราศีเมษก็ให้เอาความหมายของธาตุไฟมารวมเข้ากันไว้อย่างนี้พอจะนึกภาพออกไหมคะดังนั้นเรื่องของธาตุในแต่ละราศีครองราศีใดและ ราศีใดเป็นแม่ธาตุก็ให้เอาความหมายเหล่านี้มาผสมเพื่อการพยากรณ์แล้วคุณจะทายดวงได้อย่างแม่นยำนะคะทั้งหมดเป็นความสำคัญเรื่องของ การนำธาตุมาใช้ในการพยากรณ์ค่ะแล้วก็อย่าลืมลองนำความรู้ตรงนี้ไปใช้นะคะจะทำให้ คุณเข้าใจความหมาย ในเรื่องของการพยากรณ์ได้อย่างมากขึ้นดิฉันขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพลักษณะพอสังเขปนะคะนี่เป็นตัวอย่างพอสังเขป หากดาวศุกร์นะคะหมายถึงความรัก แล้วดาวศุกร์นั้นไปสถิต ที่ราศีเมษธาตุไฟเห็นไหมคะเราก็จะต้องพยากรณ์ได้ว่าถ้าเราจะพยากรณ์ความหมายดาวศุกร์ในเรื่องของความรักนะคะทั้งนี้จริงๆแล้วดาวศุกร์ยังมีความหมายอื่นๆได้มากกว่าความรักแต่เราขอยกตัวอย่างประเด็นเรื่องดาวศุกร์ที่แปลว่าความรัก เมื่อความรักมาอยู่ในราศีเมษธาตุไฟเราก็อาจจะพยากรณ์ได้ว่า เป็นความรักที่มีความเร่าร้อนตามลักษณะของราศีเมษธาตุไฟเห็นไหมคะหรือเราจะบอกว่าเป็นคนชอบมีความริเริ่มหรือว่าเริ่มรักก่อนเริ่มแสดงตนก่อนตามความหมายของดาวศุกร์บวกราศีเมษที่แปลว่าริเริ่มนะคะ แล้วยังต้องบวกความหมายของธาตุไฟด้วยว่าเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออก แล้วก็เป็นความรักแบบมีความเร่าร้อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราจะพยากรณ์ให้กับผู้มารับคำพยากรณ์ ก็ต้องเปลี่ยนจากภาษาดาวหรือความหมายทางโหราศาสตร์ออกเป็นคำพูดให้ ผู้ฟังเข้าใจนะคะด้วยความสุภาพและยังคงตรงความหมายในการพยากรณ์โดยใช้หลักของธาตุนะคะ ดังนั้น อี พี นี้ก็หวังว่าท่านที่มารับฟังจะใช้ประโยชน์ของเรื่องธาตุในส่วนของข้อกำหนดนะคะ แล้วทางสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทย เราก็เคยได้มีการจัดคอร์สสั้นๆ เรื่องของการข้อกำหนดในการพยากรณ์โดยใช้ธาตุเพื่อการพยากรณ์นะคะ ก็จะทำให้เป็นหลักสูตรที่สามารถนำความรู้เรื่องธาตุไปใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์ในแง่ใด ในแง่ที่ว่าสามารถนำธาตุไปพยากรณ์ดวงชะตากำเนิดได้ ซึ่งดิฉันได้นำความรู้นี้ไปสอนในคอร์ส ซี ยู วี ไอ พี เรื่องเธอกับฉันรู้ใจกันเรื่องธาตุ นอกจากนี้นะคะ ฝ่ายบุคคลต่างๆ ก็ยังสามารถจัดสัมมนาหรือเวิร์กช็อปโดยการแบ่งคนตามราศีธาตุต่างๆ เพื่อจัดคนให้เหมาะสมกับงาน เห็นไหมคะ หรือบางท่านอาจจะ apply ว่าเด็กที่เกิดในธาตุต่างๆ ก็จะส่งผลต่อการเลี้ยงดูบุตรหรือทารกในช่วงวัยต่างๆ เป็นความเข้าใจของพ่อแม่ที่จะเข้าใจลูกผ่านธาตุประจำเกิดของลูก เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่าคุณประโยชน์ของธาตุมีมากมายนะคะ ดังนั้นขอให้ท่านลองนำไปใช้ แล้วก็ลองนำไปฝึกประกอบการพยากรณ์ ขอให้จำธาตุให้ขึ้นใจ แล้วเมื่อคุณขึ้นใจกับความหมายธาตุประจำราศีแล้ว คุณก็จะไม่พลาดในการเอาความหมายของธาตุนั้นมาร่วมพยากรณ์ค่ะ ถ้าหากคุณสนใจความรู้ดีๆนะคะ ในส่วนของโหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด เลือกเมนูกระดิ่งนะคะ จะทำให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะเราคือช่องโหราศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ